จะมา เล่าถึงมาตรฐานการทำงานของตู้เสื้อผ้าของบริษัทเรานะครับ ก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2แบบเนาะก็คือแบบซ้ายกับแบบขวาที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอเนาะ ไอตัวแบบซ้ายนะครับมันจะเป็นตู้แบบบานเปิดนะครับไอตัวแบบขวาเนี่ยก็จะเป็นตู้แบบบานเลื่อนเนาะโอเค ตู้เสื้อผ้า2แบบนี้แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันที่การติดตั้งหน้าบานเองเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไอตัวตู้ข้างในเนี่ยผมต้องการมาตรฐานที่เหมือนกันทั้งหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตู้แบบบานเปิดหรือแบบบานเลื่อนก็ตามเนี่ย ตัวตู้ที่ออกจากโรงงานครับ ออกจากเครื่องจักร CNC หรือว่าตัดมือเนี่ย มันจะต้องได้หน้าตาแบบนี้ก่อน ถูกต้องป่ะ ฉะนั้นเองไอ้ตู้ที่หน้าตาแบบนี้มันมีอะไรบ้าง มันจะต้องมีประกอบไปด้วยแผ่นตั้งเนาะ แผ่นนอน แล้วก็แผ่นหลัง โอเคนะครับผม ตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่ว่าจะความสูงเท่าไหร่เองก็ตามนะ มันจะมีขาตู้ที่ 10 เซนนะครับ ก็คือขาตู้ 10 เซน แล้วก็ตัวตู้ตัวข้างล่างเนี่ยสูงที่1.90 เมตรนะ อันนี้ผมล็อกไว้เลยนะ สูงที่1.90 เมตรครับ ส่วนตู้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นระยะความระยะที่เหลือจากความสูงฝ้า เนาะอาจจะ 35 40 50 60 แล้วแต่ผมจะ fix ตู้ล่างที่1.90 เมตรเท่านั้น โอเค เรารู้ความสูงแล้ว เรารู้ความสูงแล้ว รู้ความสูงตู้ล่างตู้บนแล้วทีนี้ โอเค ไม้ที่เรากำหนดใช้ครับก็คือจะเป็นไม้ 18 มิลทั้งหมดเนาะ โอเค ตัดตู้ล่างเสร็จครับ ตัดแผ่นนอนเสร็จครับนะครับ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือการยิงไม้คาดหลัง โอเค ไม่ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะมี การแขวนหรือไม่แขวนก็ตาม แต่ผมต้องการให้ยิงไม้คาดหลังแบบนี้เนาะ โอเค ก็คือยิงไม้ แบบนี้ไปก่อน โอเคเนาะ ยิงไม้คาดหลังตรงนี้ไปก่อน ซึ่งไม้คาดหลังเนี่ยมันก็จะมาจากการที่เราเอาเศษไม้เนี่ยเอาเข้ามาใช้ โอเคไหม ยิงไม้คาดหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาแผ่นหลังเนี่ยใส่เข้าไปเนาะ ใส่เข้ามาให้พอดีเสร็จปุ๊บก็ยิงแผ่นหลังยึดกันให้ได้ตัวตู้แบบนี้ เนาะ โอเค เราได้ตู้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตู้ออกจากโรงงานแบบนี้ถึงจะยกเข้ามาข้างในตึกเนาะ หรือยก งานให้กับช่างสีต่อไปนะครับ โอเค ผมต้องการให้ช่างไม้ครับทำตู้แบบนี้ให้ได้ไวที่สุดก่อนเนาะ โอเค มาตรฐานอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่าความสูงตู้ล่างก็คือ1.90 เมตรเนาะ ทีนี้ความลึกครับ ความลึกที่ผมต้องการเนี่ยก็คือ 75.7 อันนี้เป็นมาตรฐานเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตู้บานเลื่อนหรือบานเปิดก็ตามเนี่ยผมต้องการความลึกที่ 75.7 เท่านั้นเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายิงแผ่นหลังเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ตู้ตรงกลางเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่เคลียร์ในนะครับ ประมาณ 53.9 หรือ 54 เซนประมาณนี้เนาะ โอเค เป็นระยะที่ผมรับได้นะครับ อ่ะ ต่อไป พอตัดตู้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ระยะเคลียร์ ลิ้นชักข้างในเท่าไหร่ ระยะเคลียร์ลิ้นชักในตู้เสื้อผ้านะครับผม โอเค ไม่ต้องคิดอะไรเลย ความกว้างตู้เท่าไหร่ ลบด้วย 15 เซน เราจะได้ความ กว้างตู้ลิ้นชักในตู้เสื้อผ้าเนาะตู้ใบนี้บางคนถามเอ้ยบางทีลดข้างลดปีกข้าง5เซนบ้าง6เซนบ้าง 5.7 บ้างมันไม่มีมาตรฐานใช่ไหมเอาอย่างนี้ง่ายๆนะครับผมตู้กว้างเมตรหนึ่งตู้กว้างเมตรหนึ่งโอเคดูตัวเลขตามผมนะตู้กว้าง1เมตรนะครับผมลบไป15เซน ผมจะได้ตู้ลิ้นชักตัวนี้ที่กว้าง85เซนใช่ป่ะโอเคถ้าตู้กว้าง900ลิ้นชักก็คือลบอีก15เซนเนาะผมจะได้ลิ้นชักข้างในครับที่75เซนเนาะโอเค ตู้ตัวนี้ไม่อยากให้ตัดเป็นเศษเนาะไม่เอาเศษจุด3 จุด 4 จุด 5ไม่เอาเศษจริงๆแล้วมันต้องมาอยู่ที่ปีกข้างตัวนี้ใช่ป่ะอย่างในเนี้ยโอเคเนี่ยปีกข้างเหลือ 5.7 โอเคเป็นระยะมาตรฐานพอดีเป๊ะเลยเนาะฉะนั้นเองสูตรง่ายๆความกว้างตู้เสื้อผ้าเท่าไหร่ลบด้วย15เซนติเมตรจะได้ความกว้างของหน้าลิ้นชักพอดี ถูกต้องป่ะ โอเคได้ตู้แบบนี้เสร็จปั๊บเรายกให้ช่างสีต่อไปครับช่างสีคือสิ่งที่ช่างสีจะต้องทำเนาะก็คือการใส่ตีนตู้ครับตีนตู้ก็เป็นตีนตู้มาตรฐานนะสูง10เซนเนาะขาปรับพลาสติกแบบนี้นะครับสูง10เซน โอเคใส่ filler ใส่ปีกข้างตรงนี้ให้เรียบร้อยยึดกล่องลิ้นชักให้เรียบร้อยนะครับใส่ไม้บังตาอันนี้ใส่ให้เรียบร้อยเนาะไม้บังตาหุบเข้าไปเท่าไหร่ไม้บังตาก็มาตรฐานเลยครับผมเอาไม้18มิลรอง1ชั้นครับหุบเข้าไป18มิลเหมือนกันโอเค หลังหดเข้ามา18ใช่ไหมแล้วก็ค่อยเป็นแผ่นหลังเนาะข้างหน้าก็เหมือนกันครับตัว ไม้บังตาหดเข้าไป18แล้วก็ถึงจะเป็นไม้บังตาโอเคอันนี้จะให้ช่างสีใส่ก็ได้ในกรณีที่ช่างไม้ใส่ ไม่ทันเนาะช่างสีสามารถจัดการตัวนี้ได้นะครับผม โอเคต่อไปทำไมต้องมีไม้บังตาล่ะในเมื่อเราชักร่องไฟแล้วใช่ไหมร่องไฟผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเราจะหดจากหน้าเข้ามา10เซนแล้วก็ร่องไฟอีก2เซนใช่ไหมครับเป็น12เซนเนาะโอเคดูตามผมตรงนี้นะ จากด้านหน้าเท่านั้นนะ ตู้เสื้อผ้าจากด้านหน้าเข้ามาโอเคถ้าตู้ครัวจากด้านหลังนะโอเคจำกันใหม่นะครับตู้เสื้อผ้าจากหน้าเข้าไป10เซนแล้วชักร่องไฟอีก2เซนเป็น12เซนโอเคในเมื่อเราชักร่องไฟแล้วเนี่ยทำไมผมถึงมีไม้บังตา ไม้บังตาแบบนี้ครับมันมีประโยชน์อย่างตรงที่ว่าผมสามารถติดสวิตช์ได้ไงจะได้ไม่ต้องมานั่งถามผมอีกว่าเอ๊ะสวิตช์เอาไว้ตรงไหนเอาไว้แผงข้างเอาไว้ในตู้หรือไว้ตรงไหนโอเคฉะนั้นเองผมฟันธงไปเลยนะครับว่าสวิตช์ของเราจะใช้เป็นสวิตช์กลมๆแบบเปิดแบบนี้นะแล้วก็จะฝังไปที่ไม้บังตาเลย โอเค ฉะนั้นเองตู้ที่เรียบร้อยพร้อมจะตรวจงานต้องเป็นตู้แบบนี้โอเคดูหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตู้ที่ผมถือว่าได้มาตรฐานนะทำผิดแปลกไปจากนี้ผมถือว่าไม่ได้มาตรฐานของบริษัทเรานะครับผม ไม่ได้มาตรฐานคืออะไรโอเคไม้บังตาหนาไปเล็กไปตื้นไปอันนี้ผิดเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของรางไฟถ้าลึกไปหรือไม่ถึง10เซนเนี่ยก็ถือว่าผิดเลยนะครับโอเคตัวไม้บังตานี่สูงเท่าไหร่ดีโอเคไม้บังตานะครับผมกำหนดไปเลยนะครับที่6เซนติเมตรนะครับความสูงของไม้บังตานะครับที่6เซนติเมตร6เซนติเมตรมาจากไหน6เซนติเมตรมันมาจากตัวเลขนี้ครับ ความสูงของไม้บังตากับไอตัวไม้บังรางลิ้นชักเนี่ยผมให้สูงที่6เซนเท่ากันเนาะ จะได้ไม่ต้องมาคิดว่าเอ๊ะไม้บางตา8เดี๋ยวตัด8เดี๋ยวตัด6นะครับคือตัดที่6เซนติเมตรเท่ากันหมดเนาะไม้บางตาของลิ้นชักไม้บางรางไฟโอเคมีไม้บางรางไม้บางตาสูง6เซนติเมตรเท่ากันหมดนะครับผมโอเคต่อไปเรื่องของความลึกของกล่องลิ้นชักนะครับกล่องลิ้นชักเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับในตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยผมกำหนดให้ใช้รางลิ้นชักที่มีความลึกที่40เซนติเมตรทั้งหมดนะ โอเค อ่ะถ้าดูในรูปปั๊บอันนี้นะครับตัวกล่องนะครับตัด40กล่องไม่เอาตัดเป็น39 41 42.5ไม่เอานะรางลิ้นชักเท่าไหร่รางลิ้นชัก16นิ้วลึก40เซนเราตัดกล่องให้พอดีรางนะโอเคราง16ก็คือตัดกล่อง40หรือง่ายๆคือเอาตลับเมตรวัดเลย นะ โอเคทำไมรางเป็นราง45ไม่ได้เพราะราง45เราเคยเจอปัญหาว่าเวลามันยิงบานพับใช่ไหมครับแล้วมันมาติดกล่องลิ้นชักมันใส่รางไม่ได้เนาะโอเคฉะนั้นเราหนีปัญหานี้เลยด้วยการใช้รางที่40เซนติเมตรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบานเปิดหรือเป็นบานเลื่อนเนาะบังคับตู้เสื้อผ้านึกอะไรไม่ออกนึกอยู่อย่างเดียวเลยก็คือบาน ขอโทษก็คือรางลิ้นชักนะครับที่40เซนติเมตรเนาะ โอเคได้แบบนี้เสร็จปั๊บนะครับ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือการใส่คอตู้การใส่ตีนแล้วก็การใส่แผงข้างเนาะต้องได้ตู้หน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับต้องมีการประกอบตู้และใส่อะไหล่ให้ครบก่อนถึงจะมีการ แพ็คแล้วก็ส่งไปติดตั้งนะครับ ทำไมต้องให้ประกอบแบบนี้ก่อนเพราะว่าหนึ่งเลยมันป้องกันการที่ว่าอะไหล่ไม่ครบชิ้นส่วนไม่ครบหรือว่า part ไม่ครบนะครับฉะนั้นเองถ้าตู้ไม่ได้ตู้หน้าตาแบบนี้ผมไม่อนุญาตให้แพ็คตู้นะครับผมต้องได้ตู้หน้าตาแบบนี้ก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งถามว่าเอ๊ะแพ็คได้หรือยังรออะไรตรงไหนไม่ต้องถามผมเลยนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นมาตรฐานผมเลยนะครับผม โอเคต่อไปเราได้ตู้แบบนี้เสร็จนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของแผงข้าง เนาะโอเคแผงข้างที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อกี้ผมตัดตัวตู้เนาะตัวตู้คือไม้สีเทาผมนะตัวตู้เนี่ยเราลึก 57.5 แผงข้างออกมาอีก 25 มิลรวมกันเบ็ดเสร็จปุ๊บผมจะได้แผงข้างที่60เซนติเมตรพอดีนะครับผมโอเค ฝั่งนี้ผมได้แผงข้างที่60เซนติเมตรแล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะ เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าฝั่งนี้จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า ผมจะเบิ้ลมาอีกแผ่นหนึ่งโอเคเห็นแผ่นนี้ไหมแผ่นที่ผมจับตัวนี้นะครับผมจับเข้าออกตัวนี้นะแผ่นนี้ครับตัดกว้าง10เซนติเมตรเอาเศษไม้10เซนติเมตร โอเคแล้วก็ยิงเบิ้ลกับแผ่นตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็แผ่นนี้ครับเราจริงๆเราต้องยิง2ด้านเนาะยิงด้านหลัง1ชิ้นยิงด้านหน้า1ชิ้นนะครับสาเหตุที่ผมต้องการแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมต้องการที่จะให้มีแกลบพื้นที่ประมาณ2เซนครับเวลาที่เราติดตั้งตู้เสื้อผ้าแล้วเนี่ยมันต้องมีสายไฟขึ้นไปบนหลังตู้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีแกลบตรงนี้เลยเนี่ยก็มันจะทำให้การติดตั้งไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากด้วยนะครับแล้วก็ต้องมานั่งถามกันอีกว่าจะเดินสายไฟขึ้นตู้ยังไงนะครับฉะนั้นเอง แบบนี้เนาะโอเคแบบนี้นะครับดูพื้นที่ตรงนี้นะก็คือ ไม่ต้องถามผมนะว่าสวิตช์อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ฝั่งไหนก็ตามที่แผ่นข้างมีการเบิ้ลให้เอาสวิตช์ไว้ใกล้แผ่นข้างตรงนั้นนะครับ แบบในเคสนี้เนาะโอเค ตรงนี้ผมเบิ้ลแผ่นข้างด้านขวาเนาะสวิตช์ผมอยู่ข้างขวาเนาะแต่ถ้าหน้างาน เราเบิ้ลแผ่นข้างด้านซ้ายสวิตช์ก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ ฉะนั้นเองอยู่ใกล้กับแผ่นเบิ้ลให้มากที่สุดนะครับ จะได้เดินสายใกล้ๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผม โอเค ต่อไปเนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับเวลาเราเดี๋ยว จะไปติดตั้งเนาะก็คือตีนตู้นะครับตัดไปให้พอดีก็คือ10เซนทีนี้ไม้คาดหลังผมเนี่ยผมต้องการไม้คาดหลังแบบนี้ครับอ่ะดูฝั่งนี้ก็ได้ ไม้คาดหลังครับก็คือใช้ความกว้างที่6เซนเหมือนกันเลย ไม่ต้องตัด8ตัด9นะอะไรที่ ใช้ในโรงงานเรานะครับเศษไม้ที่เหลือเนาะตัด10กับตัด6เท่านั้นนะครับผมตัด6เซนไว้ทำบางตาไว้ทำไม้คาดหลังต่างๆนะครับตัด10เซนไว้ทำตีนตู้กับตัวเบิ้ลแผงข้างเนาะจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันนะครับผม สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยตอนติดตั้งเนี่ยคือเราจะเอาไม้แผ่นแรก ยิงเข้าไปที่ตัวปูนก่อนนะครับผมแต่ผมต้องการให้เบิ้ลไม้อีกชั้นหนึ่งครับผมก็คือผมต้องการไม้คาดหลังเนี่ยที่มีความหนา4เซนโอเคทำไมต้องหนา4เซนเพราะว่าแผ่นหลังเราขดเข้ามา18แล้วใช่ไหมฉะนั้นเวลาเองถ้าเราตั้งตู้แล้วเราไม่มีไม้แผ่นนี้ครับไม่มีไม้แผ่นนี้ เนี่ยผมกลัวว่าเราจะไม่สามารถยิงล็อกตู้ให้อยู่กับผนังได้ ถูกต้องปะโอเคฉะนั้นเองผมบังคับนะว่าแผ่นหลังไม่ใช่ไม้แผ่นหลังสิไม้คาดหลังตู้ก่อนที่จะล็อกตู้ต้องเบิ้ล2ชั้นนะครับให้ได้ความหนาที่ 3.6 ถึง 4 เซนเท่านั้น นะครับผม โอเค อันนี้เป็นมาตรฐานของโรงงานเรานะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนกันบ้างดีกว่า โอเคตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตู้ข้างในใช่ป่ะมันคือการที่เราทำให้แผ่นข้างนะครับมันลึกออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เอาไว้ใส่รางใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่มันแตกต่างเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ fitting ที่มันเพิ่ม เข้ามาเนาะโอเค fitting เพิ่มเข้ามาตรงไหนบ้าง fitting เพิ่มมาตัวนี้ครับก็คือเรื่องของรางใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมตัดตู้ไปที่ 75.7 เนาะผมบวกรางมาอีก9เซนครึ่งครับทีนี้ผมก็เลยจะต้องตัดแผงข้างที่เท่านี้ แผงข้างของตัวตู้เสื้อผ้าแบบบานเลื่อนนะครับจะมีความลึกที่67เซนนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวผมสร้างตัวเลขไว้นะครับแผงข้างตัวนี้ลึกที่67เซน แผ่นข้างเหมือนกันเลย จบงานสวยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเบิ้ลไม้ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้มันมีแกปให้สายไฟลอดขึ้นมาบนหลังตู้ได้เนาะโอเค ตัวรางที่ใช้ก็คือรางหลังเต่าเป็นรางคู่แบบนี้เนาะก็คือเอารางหลังเต่าเข้ามายิงให้เสมอด้านหน้านะครับผมตัวนี้เลยเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนหรือเป็นบานเปิดเนาะสิ่งที่เหมือนกันก็คือตัวด้านล่างครับต้องมีขาตู้เป็นขาปรับทั้งหมดนะถึงแม้ว่าไอ้ตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะสอดเข้าไปให้มันรับกับขาตู้แล้วเนี่ยคือผมก็ต้องการให้นะครับ ให้มันมีขาตู้ที่เป็นแบบบานปรับนั่นแหละเพราะว่ามันปรับง่ายกว่าเนาะ โอเค อันนี้ผมถือว่าเป็นมาตรฐานของบริษัทเรานะครับผม ถ้าไม่มีอะไรตรงไหน พูดผิดนะครับผม ถ้ามีอะไรตรงไหนที่สงสัยนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการผลิตตู้เสื้อผ้าของบริษัทเรานะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ